ค่ะ
เอาคุณผู้ชมค่ะชวนคุณผู้ชมมาดูลุคใหม่ของพี่ธงธงมกจ๊กกันบ้างดีกว่า
ยังไงจ๊ะ
ค่ะ
ปกติเป็นยังไงผมยา
แต่งหญิงอ๋
อ่าทาลิปแด
วแต่งหญิง
อ
ง
จริง
ทาลิปแดงทาลิปแต่งหน้า
อุ้ย
ล่าสุด
เฮ้ย
อ้าว
นี่ใครอ่ะ
ใส่สูทผูกไท
ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหม
ใช่
เออ
ล่าสุดใส่สูทผูกไทไปร่วมงานเปิดหนังจ้าไปดูไปซูมใกล้ๆกันดีกว่า
นี
ใส่ทัก่ซิโด้เลยนะ
คือ เรื่องของเรื่องเนี่ยในหนังใหม่ของลุงรงค์เนี่ยที่พี่ธงเนี่ยแกรับบทเป็นจอมยุทธท่านหนึ่ง
ใช่ นี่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 เนี่ยท่านที่ท่านที่กินซาลาเปาท่านนี้แหละ
อุ้ยแต่งซะจำไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นคือพี่ธง จริงต้องเล่นเป็นผู้ชายไง
ฉันชื่นชมทีมแต่งหน้าเอฟเฟกต์เวอร์คุณดูซะก่อนโอ้โหแต่งได้สกปรกมากพี่
จำได้ไหมล่ะเออ อันนี้คือชื่นชมความสมจริงสมจัง
เอาชื่นชมสุดยอดเลยพี่รับบทเป็นจอมยุทธอย่างที่คุณได้เห็นนี่แหละเรื่องนี้พี่ธงธงต้องเล่นเป็นผู้ชายวันเปิดตัวหนังเลยอยากเปลี่ยนลุคไงมาแต่งแบบแมนๆดูบ้างซึ่งก็มีเพื่อนสนิทคุณโบเบญจวรรณไงคนสนิทเนี่ยมาเชียร์ด้วย
เออ ค่ะ เออ มีกองเชียร์นะนี่ไงเออแล้วคุณโบสวยมาก
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่ธงธงบอกว่าอยากทำเพื่อลุงรงค์ถึงในหนังจะแต่งตัวแบบมอมแมมขนาดไหนนะพี่ธงธงก็สู้ตายครับ
เออ
วันนี้มาหล่อมากวันนี้วันนี้ผมเป็นผู้ชายครับ
โทษนะพี่ทำไมมันน่ากลัวทุเรศขนาดนี้ เป็นความตั้งใจ
พี่ลงเขาอยากให้เราเปลี่ยนวิธีเล่นได้แล้วอย่าเล่นเหมือนเดิมมึงเล่นได้เป็นผู้ชายได้แค่เป็นผู้ชายเอง
เออแค่เป็นผู้ชายเองยากไรอะ
ว่ายังไงครับแจ๊กกะลีนเดี๋ยวเจอกันงานหน้าใส่สูทผูกไทเหมือนกัน
อ๋อ ได้เลยครับเดี๋ยวแจ๊กกะลีนจะแต่งชายบ้างครับ
เออ
อ๋อ
มันไม่ได้จริงๆ
อยากเห็นนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งแต่โอกาสพิเศษ
เออ
เอออ่ะน่ารักดีนะคะเดี๋ยวรอจะดูกันละกันอ่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ง ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมส่วนเรื่องที่แม่ชีกิ๊กมายุรินค่ะขอเปลี่ยนเสียงนิดนึงนะคะ
โอ้ยสาธุโอ้อนุโมทนาบุญ
เพื่อจะได้อนุโมทนาบุญไปด้วย
ค่ะ
แม่ชีกิ๊กมายุรินค่ะลัดฟ้าไปบวชที่ประเทศพม่าพี่ธงธงในฐานะคนสนิทนะก็เปิดเผยว่าเป็นความตั้งใจของแม่ชีกิ๊กมานานแล้วแต่อยากไปศึกษาพระธรรมที่นู่นเป็นการส่วนตัวค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
โดยแม่ชีกิ๊กนะได้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วซึ่งจะลาบวชเป็นเวลาหนึ่งปี
อืม อ๋อ
ก่อนที่จะสึกออกมาทำงานในวงการบันเทิงต่อไปค่ะได้ฟังจากพี่ธงธงแบบนี้แล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะกับแม่ชีกิ๊กด้วยค่ะ
อืม
แม่ที่ตอนนี้อยู่พม่าไปบวชหนึ่งปีจะสึกอีกทีปีหกแปด ฮะ
แล้วละครทำไงล่ะ
ไม่ได้เล่นแล้วปิดไปก่อนหนึ่งปีเป็นต่อมีอยู่แต่ว่าบทของน้องกิ๊กอ่ะคือไปต่างประเทศหนึ่งปี
นะคะคือเป็นต่อที่พี่กิ๊กเขาเล่นอยู่ก็คือแบบ
โอ้ ยอดมากอืม
ยอมทิ้งตรงนั้นเลยอ่ะแล้วคือเขียนตามบทคือไปต่อไปอยู่ต่างประเทศนะคะอืม
อืม อืมมีบทต่อเนื่องกันไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ชีกิ๊กจะกลับมาแน่นอน
สาธุด้วยนะแม่ชี ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม